ลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ทีมมังกรนะคะ เดือนกรกฎาคมของคุณเป็นอย่างไรนะคะแม่หมอโซมาหยิบไพ่พลังงานให้นะคะ เพื่อนๆได้เป็น ราชินีไม้นะคะ เดือนนี้เนี่ยงานจะเยอะพอสมควรเลยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ทีมมังกรจะมีความคล่องแคล่วว่องไวกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีเลยจากคนรอบข้างนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็ถ้าใครทำงานแล้วก็ร่วมงานกับ ladies นะคะ สุภาพสตรีเขาก็จะ เป็นคู่มิตรที่ดีนะคะ ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆได้อะไรอีก ได้เป็น10ดาบหัวกลับนะคะ10ดาบหัวกลับเนี่ยคือ หนึ่งในปัญหาที่แบบว่าเราอาจจะงานเยอะงานมากหรือมีอะไรให้ทำเยอะเนี่ยคือปัญหาหลักคือมันจะเป็นเรื่องที่เราเคยเจอนะคะ ปัญหาเดิมๆซ้ำๆซากๆนะคะ เข้ามาให้เราแก้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะแม่หมอโซว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีดาวถอยหลังเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะดาวพุธ เวลาที่ดาวถอยเนี่ยเป็นโอกาสให้เราได้ทบทวนนะคะ ได้รีวิว ได้แก้ไขสิ่งอะไรที่มันค้างๆคาๆนะคะ ปัญหานี้คุณไม่สามารถที่จะปล่อยมันไปให้ยืดเยื้อได้นะคะ มันจะขวางความก้าวหน้าเราก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ในเดือนนี้ที่จะทำแก้ไขปัญหาด้วยความยั่งยืนนะคะ แล้วก็ใครที่เหมือนกับเรียนหรือกำลังทำโปรเจกต์ทำอะไรอยู่นะ ช่วงนี้มันเป็นการเริ่มต้นของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสักอย่างนึงเนี่ย มันต้องใช้พละกำลังเยอะนะคะ ก็คือคุณถึงได้ไพ่เป็นราชินีไม้นะ เป็นช่วงของการก่อร่างสร้างตัวนะคะ เดือนนี้ก็ต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วกันนะคะสำหรับทีมมังกรแม่หมอโซคิดว่าคุณเป็นคนชอบวางเป้าหมายอยู่แล้วนะคะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรว้าว แล้วก็มีไพ่เป็น7เหรียญด้วยนะคะ7เหรียญเนี่ยเขาบอกว่าอะไรที่เรากำลังทำนะคะ มันเป็นช่วงของการวางรากฐาน เป็นช่วงของการรออดทนรอว่า มันจะออกดอกออกผลเมื่อไหร่นะคะ ไพ่7เหรียญนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ใช้ความอดทนแล้วกันนะคะ แต่มีความสำเร็จรอคุณอยู่ได้นะคะ โครงการที่คุณทำในเดือนนี้หรือว่าในช่วงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่เป็นระยะยาว และจะสร้างความมั่นคงให้คุณระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เพื่อนๆรอบตัวนะคะ มิตรสหายของคุณเนี่ยช่วยเหลือคุณได้ดีนะคะ ในเดือนนี้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินเนี่ย ใครที่กำลังบริหารจัดการบัตเจ็ตของคุณนะคะ ลองดูว่าเงินของเรารั่วไหลตรงไหนนะคะ หรือว่าเรามีนิสัยบางอย่างอะไรไหมที่จะต้องแก้ในเรื่องของการเงินนะคะ ให้รัดเข็มขัดรัดกระเป๋าให้ดีนะคะ หนี้สินอะไรต่างๆที่คงค้างนะคะ สามารถเคลียร์ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องจัดระเบียบต้องมี discipline มีวินัยในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะ ถ้าถามถึงความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ของคนมังกรในเดือนนี้เนี่ยจะ นิ่งๆนะคะ นิ่งๆ บางคนอาจจะ อยู่ในช่วงของการ แยกย้ายกันไปคนละทางนะคะ หรือว่าเลิกกัน หรือว่ามันถึงความสัมพันธ์ที่มาถึงเราตกลงกันละสรุปทางได้แล้วว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่านะคะ บางคนในเดือนนี้ก็ใช้เวลาในการดูแลตัวเองในการเยียวยาจิตใจนะคะ คนโสดถามว่ามีใครเข้ามาไหมนะคะ อันนี้คือบอกว่ารอบๆตัวจะเป็นเพื่อนกันมากกว่านะคะ ในช่วงนี้